สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับมาบ้านสวนไผ่เจ้าขุนนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพามาชมสวนไผ่เจ้าขุนกันนะครับ โอ้มาเปิดมากับพ่อๆด้วยนะครับนี่หน่อไม้เบิ่ง กิมซุงนะครับกิมซุงใหญ่ กิมซุงยักษ์ใหญ่เลยนะครับ เปิดมากับพ่อให้เบิ่งเลยนะครับ เพื่อพี่น้อง สนใจอยากปลูกนะครับเบิ่งตัวอย่างของหน่อไผ่งามๆครับ มื้อนี้เฮาสิพามา หาเอา กิ่งพันธุ์นะครับ เอากิ่งพันธุ์ ไปชำนะครับเพื่อขยายพันธุ์กิมซุงต่อไปนะครับ เฮาก็มาเบิ่งเอากิ่งที่มันมีหากนะครับเบิ่งกิ่งนี้หนึ่งนะครับดูหากสวยๆ หากงามๆนะครับ เบิ่งกอครับพี่น้องครับ กอนี้เบิ่งหน่อมันโอ้นะครับ กิ่งนี้หาก ได้แล้วนะครับ เอาไปชำนี่ บ่กี่มื้อก็สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่นะครับแล้วเรามาเลือกเบิ่งว่า เราสิเอา กิ่งใดไปชำนะครับ นี่ก็มีหากแล้วครับ นี่หากมันออกมาแล้วนะครับ หาก แตกออกมาหลายแล้วนะครับ กิ่งนี้ก็โอ้หากสวยแล้วครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะไปชำแล้วครับ นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ผมมา ตัดไปชำนะครับ ติดเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ หากกำลังสวยนะครับ แต่ละกอเบิ่งครับกอหนึ่งนี่ หลายครับหน่อไม้ครับ กิมซุง มีแต่กอมีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกิ่งชำนะครับที่เราจะ เลื่อยนะครับที่เราจะตัดไปชำนะครับ นะครับโอ้สวยครับ กิ่งนี้สวยครับ นะ กิ่งนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราสิได้ตัดเราสิได้เลื่อยไปชำเนาะ เข้ามาอยู่ป่าไผ่แล้วโอ้มีความสุขพี่น้องครับ ร่มรื่นนะครับเย็นดี ร่มรื่นเย็นดีนะครับบางมื้อก็ฝนตกแห้งก็มีเห็ดนะครับ เห็ดขึ้นกอไผ่ก็มีนะครับ เอาละเฮามาเลื่อยแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับ ก็เลื่อย พยายามนะครับอย่าให้มันถืกหากนะครับ อย่าให้มันถืกหากที่ ให้มันหากมันขาดนะครับ เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ เราบ่มีอันนี้เนาะ เลื่อยไปเลย บ้านๆไปเลยนะครับ เอาไปชำ เพราะว่ากิมซุงติดง่ายครับ เบิ่งครับ เบิ่งสามหน่อนี่ครับพี่น้องครับ ส่ำขาพุ้นเด้ครับ พุ้นน่ะ แต่ละหน่อส่ำขาผมพุ้นเด้ อันนี้ก็จะตัดได้แล้วครับ เดี๋ยวสิมาสับจักมื้อนะครับ พุ้นนะครับ กอนี้ ให้น้ำนะครับ ช่วงแล้งนา บ่มีฝนเราก็ให้น้ำ ให้ปุ๋ยนะครับ ตามธรรมชาติ ดูแลเขานะครับ เขาก็จะเบิ่งเรา เขาก็จะให้ผลผลิตเรานะครับ ทั้งหน่อ ทั้งกิ่ง ทั้งลำนะครับ นี่คือประโยชน์ของไม้ไผ่นะครับ โดยเฉพาะกิมซุงนี่ โอ้ สุดยอดครับ เอาแล้วนะครับ นี่ให้เบิ่งฮากงาม เราเตรียมสิไปชำนะครับ เดี๋ยวผมสิไปปลูกยามใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ